ขายเพื่อให้คนที่ซื้อเกิดความประทับใจสินค้าแล้วเขาเหล่านั้นมีความคิดว่าเขาน่าจะขายได้แล้วเราก็ไปชวนเขามาร่วมกันสร้างเครือข่าย เราไม่ได้ขายเพื่อขายขายเพื่อขายขายเพื่อขายเมื่อไหร่ก็ตามแต่ขายเพื่อขายก็จะเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกปัญหาแล้วปัญหาอีกอยู่นั่นแหละ บางครั้ง upline ขายแข่งกับ downline เฮ้ยนี่ลูกค้ากูมึงอย่าไปยุ่งนะอะไรประมาณนี้บางครั้ง upline เปิดอยู่นั่นแหละสต็อกคิดเปิดอยู่นั่นแหละ หารายได้จากการขายปลีกเรื่อยไปแล้วก็ต้องเหนื่อยเรื่อยไปแล้วก็พยายามหาวิธีการที่ผิดๆเรื่อยไปเพราะไอ้คนที่เคยทำผิดไอ้พวกซื้อสินค้าแล้วแพ็คมาเทลงเป็นตุงๆเลยนะครับแล้วก็ไปขายตัดราคาประมาณนี้ก็มาแนะนำไอ้คนที่เป็นทำไม่ถูกต้องอะไรประมาณนี้ให้มาทำตามอย่าง โอเคไหมแล้วมันก็จึงเลยเป็นคนที่ทำไม่ดีมีมากกว่าคนดีณปัจจุบันนี้ นั่นคือเรื่องจริงดังนั้นเราเองนี่แหละจะต้องเป็นคนปฏิวัติตัวเองว่า ไอสิ่งที่เคยฉันทำมาเนี่ยมันเข้าใจผิดพลาดนี่หว่า โอเคไหมครับปัจจุบันนี้ผมไม่เคยขายสินค้าใครเลยแม้แต่ชิ้นเดียวส่วนตัว ผมขายสินค้าเพียงแค่2 เดือนแรกเท่านั้น พอผมขายสินค้ามีคนซื้อสินค้าผมก็ชวนคนเหล่านั้นมาเป็นลูกของผมโอเคไหมฮะผมชวนคนเหล่านั้นมาเป็นลูกของผม ผมชวนคน100 คนสมัครสมาชิกกับผม20 คนตายเรียบ20ลูกตายเรียบ20หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ขายเลยเพราะว่าก่อนที่ลูกจะตายมันก็ชวนลูกของมันมามันก็กลายเป็นหลานของเราหลานเรามันมีทั้งตายและอยู่เหลนเรามันก็มีทั้งตายและอยู่นะครับร่ำเรามันก็มีทั้งตายและอยู่นะครับไอ้รวยเรามันก็มีทั้งตายและอยู่ผมก็ไปร่วมทำงานกับไอ้พวกที่อยู่เนี่ยในการสร้างองค์กร ผมไม่เคยขายสินค้าเลยหลังจาก2 เดือนแรก โอเคไหม ดังนั้นใครจะไปขายสินค้าแต่ราคาแข่งกับผมผมไม่มีปัญหาเพราะผมไม่ได้ขายแข่งกับคุณ เพราะผมไม่ได้ขายแข่งกับคุณผมไม่รู้เลยที่ไหนมีขายสินค้าแต่ราคาบ้างเพราะผมไม่ได้เป็นคนขายสินค้าผมเป็นคนสร้างเครือข่าย โอเคไหมครับปัจจุบันนี้ผมมีลูกที่ฟื้นคืนชีพกลับมา6 ชีวิต6 ชีวิต ผมเป็นคนหนึ่งที่เดินสายสร้างสายงานทั่วประเทศใต้องค์กร โอเคไหมฮะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยขายสินค้าเลยณปัจจุบันเอามึงรักษายอดไปไหนไปกินเนี่ย รักษายอดไปกินเนี่ยโอเคไหมครับปัจจุบันผมมีองค์กรทั้งหมด 170,000 คนใต้องค์กร ปัจจุบันนี้ผมเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้เดือนละ 4,500,000 บาทต่อ1 เดือน วันนี้หลายคนกำลังขายสินค้าผมถามว่าคนขายสินค้ามีรายได้ถึงแสนต่อเดือนหรือไม่ถึง แล้วจะขายกันอีกถึงเมื่อไหร่ ผมไม่ได้บอกว่าไม่ขายสินค้าแต่เราต้องเข้าใจคำว่าธุรกิจเครือข่าย ขายเพื่อให้มีลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าประทับใจสินค้าแล้วต้องการหารายได้ แล้วก็นำเขาเข้ามาสร้างเครือข่ายโดยมีวิธีการสร้าง โอเคไหมฮะมันก็จะเป็น step แบบนี้เรื่อยไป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 แต่บางคนกำลังจะแย้งผมนะถ้าไม่ขายแล้วกูจะเอายอดจากไหนวะใช่หรือไม่ใช่ มันก็จะมาจากการสร้างเครือข่ายการสร้างเครือข่ายมันคือการหาสมาชิกใหม่การหาสมาชิกใหม่สมาชิกใหม่ก็ต้องเกิดการซื้อสินค้าเกิดการบริโภคซ้ำใช่หรือไม่ใช่ นั่นแหละครับมันคือวัฏจักรของคำว่าเครือข่าย ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้ตาม step แบบนี้ผมการันตีครับว่าไม่มีทางที่คุณจะประสบความล้มเหลว นะฮะที่จังหวัดที่เพชรบูรณ์นี้มีการจัด house meeting กันบ้างไหมครับ จัดวันไหนกันครับ มาถามก่อนเลยว่า house meeting เราจัดกันวันไหนครับ1 11แล้วก็21ใช่ไหมครับก็คือ10วันจัดครั้งหนึ่งใช่ไม่ใช่โอเค ก็ถือว่าโชคดีก็ถือว่าโชคดีนะครับเดือนหนึ่งจัดตั้ง3ครั้งกี่โมงครับ ฮะ แล้วจัดเวลาจัดนี่จัดยังไงกันบ้างนะครับ จัดบ้านพ่อทีมแม่ทีมอะไรประมาณนี้ใช่ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดว่าพ่อทีมแม่ทีมบ้านปิดทำไงครับ ไม่ปิดนะเพราะว่าทีมแม่ทีมยังไงก็ต้องอยู่ใช่ไหมใช่โอเควันนี้ผมมาอยู่ที่นี่ผมก็เป็นพ่อทีมของคนนะผมมาอยู่ที่นี่แต่ downline ผมก็จัดได้เองทั้งหมด ดังนั้นทีมงานผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวผมคนเดียว เข้าใจไหมฮะอ่ะโอเคพวกเราครับเอาคนเก่าๆที่เคยใส่ที่ใส่เสื้อไม่มีใช่ไหมโอเคเลข4นี่ถือว่าเป็นใครที่เข้าคอร์สผมแล้วก็ขออนุญาตที่จะเป็นในส่วนของพี่เลี้ยงนะฮะพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็อะไรที่เรารู้แล้วก็เฉยๆไว้นะครับปล่อยให้คนที่เขาไม่เคยเข้านะครับได้ใช้ความคิดของเขาเองทั้งหมดเลยโอเคนะโอเคนะครับพวกเราครับเคยมี ครั้งหนึ่งไหมครับที่เวลาเราโทรไปหาเพื่อจะชวนเพื่อนเรามาสมัครเป็นสมาชิกหรือว่าต้องการที่ไปขายสินค้าของ King Healthy ให้กับเพื่อนเราแล้วเราไม่สามารถไปเจอเขาได้เคยหรือไม่เคยครับเคยหรือไม่เคย เคยทำไมถึงเคยครับพี่ ไหนสมมติว่าพี่เคยกับเพื่อนชื่ออะไรครับ เพื่อนชื่ออะไรพี่เคย เพื่อนชื่อมดนะครับพี่โทรไปหาคุณมดว่าไงครับ พี่โทรไปหาพี่มดว่าไงครับพี่เชิญท่านนั่งนิ่งครับ เพราะเราดูตัวอย่างของคนที่โทรแล้วเพื่อนปฏิเสธนะครับ
ก็โทรไปถามเขาบอกว่า มีใครมาเสนอสินค้าไอ้คิงคิงเฮฟวี่
เฮลปี้บางอย่างโอเค
ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาเคยแล้วเขา
แล้วไงต่อ เคยแล้ว
รู้จักเพื่อนอีกคนนึงมา
รู้จักเพื่อนอีกคนหนึ่งมาแล้วเป็นไงต่อ
บอก เขาก็เลยบอก เดี๋ยวหนูสนใจสินค้าเหมือนกันแต่ก็ ยัง
ยัง
ว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่
เพิ่งเมื่อวานเอง
อ๋อเหรอ โอเคแล้วพี่คิดว่าเขาจะยังอีกนานไหม
คงไม่นานนะคะ
เหรอ
นะ
โอเคพวกเราครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับมีใครทำแบบนี้บ้างไหมครับมีใครทำแบบนี้บ้างไหมครับผมเชื่อนะว่าทำแบบนี้กันบ่อยด้วยแหละโอเคจริงไหมจริง พวกเราครับผมขออนุญาตนะ อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เป็นมืออาชีพอะ ได้ไม่ได้โอเคนะครับ ผมขออนุญาตที่จะใช้ประสบการณ์ของผมทั้งหมดนะครับมาบอกเล่าเรื่องราว ในเรื่องของคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ที่เขาทำกัน นะครับ ถ้าใครปฏิบัติตามผมขออนุญาตที่จะให้พวกเราเนี่ยประสบความสำเร็จเช่นเดียวกับ downline ผมประมาณ 14-15 คนที่มีรายได้เดือนละล้านทั้งหมดเลยโอเคนะฮะเพราะ 14-15 คนเนี่ยทุกวันนี้ผมก็ต้องส่งการบ้านผมอยู่นะครับผมบอกว่าให้ทำอย่างนี้ต่อให้มีรายได้เดือนละ 3-4 ล้านเหมือนกับผมก็ต้องทำเช่นเดียวกันเขามีหน้าที่ส่งการบ้านผมทุกวัน 14 คนที่มีรายได้เดือนละล้านอย่างคุณผักรู้จักไหม คุณผักคุณน้อยนาโอเคไหมฮะคุณนิชานันโอเคไหมฮะหรือคุณลินพี่ลินนะฮะที่เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์มีรายได้1 ล้านเร็วที่สุดทุกวันนี้ก็ต้องส่งการบ้านผมทุกวัน นะครับมันเป็นเรื่องของการฝึกการทำงานโอเคไหมนะครับพวกเราครับวันนี้หลายๆคน มักจะรีบบอกเล่าเรื่องราวสิ่งต่างๆทางโทรศัพท์ทั้งหมด พวกเราครับต้องทำใจรู้อย่างหนึ่งว่าธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่แม้ไม่ต้องถามคนอื่นหรอกตัวเราเนี่ยเราก็จะรับแต่ส่วนข่าวลบๆมากกว่าข่าวดีๆใช่ไหมใช่ ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณเปิดโอกาสให้กับผู้มุ่งหวังคุณปฏิเสธทางโทรศัพท์มันจึงไม่แปลกที่คุณจะไม่ได้ไปเจอเขา นั่นหมายความว่าคุณบอกเล่าเรื่องราวสิ่งต่างๆทั้งหมดทางโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วเขาก็ปฏิเสธเหมือนกับคุณที่เคยปฏิเสธ upline คุณมาใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่โอเคนะครับผมก็มีกลยุทธ์ในเรื่องของการที่จะเข้าพบเขาบอกว่าวันนี้สินค้าของ King Healthy ดีหรือไม่ดีครับ แผนการตลาดดีหรือไม่ดีครับโอเคแล้วทำไมคนถึงไม่ซื้อทำไมคนถึงไม่สมัครเป็นสมาชิกสาเหตุที่เขาไม่ซื้อสาเหตุที่เขาไม่สมัครเป็นสมาชิกเพราะเราไม่ได้ไปเจอหน้าเขาใช่หรือไม่ใช่โอเคผมนะผมบอกว่าการโทรศัพท์มีหน้าที่นัดหมายโทรนัดเพื่อให้ได้เจอเท่านั้นอย่างเดียวดังนั้นการโทรศัพท์มีหน้าที่โทรเพื่อนัดไม่ได้โทรเพื่อบอกเล่าเรื่องราวเราจะบอกเล่าเรื่องราวก็ต่อเมื่อเรานั่งอยู่ต่อหน้าเขาแล้วเท่านั้นเพราะนิสัยคนไทยเป็นคนนิสัยที่ชอบขี้เจงไก่ชนใช่หรือไม่ใช่ครับใช่หรือไม่ใช่ วันนี้ใครที่มาแล้วขอให้ใครที่มาแล้วผมถามอะไรแล้วไม่ตอบโอเคไหมฮะแล้วก็ทำหน้าเหมือนกับว่าโดนใครบังคับมาอะไรประมาณนี้โอเคไหมฮะ อันดับแรก ขออนุญาตพูดแบบเมื่อวานอีกรอบนึงนะจะได้รู้สึกกันนิดนึงว่าเรารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่าครับ เรารู้จักกันมาก่อนไหมไม่รู้จักผมเป็นคนชวนคุณมาไหมในห้องนี้ผมเป็นคนชวนมาหรือเปล่าไม่ได้ชวนโอเคไหมฮะผมโดนพี่เขาขอร้องให้มาช่วยจัดในทีมงานของคุณซึ่งไม่ใช่ทีมงานของผม เป็นระยะเวลา3 เดือนแล้ว แล้ว เมื่อวานนี้ผมจะต้องมาบรรยายให้ทีมงานผมที่จังหวัดพิษณุโลกผมก็เลยบอกพี่เขาว่าพี่ผมบรรยายวันเสาร์ที่พิษณุโลกพี่จะเอาไหมจัดคอร์สในวันนี้มันถึงเป็นการจัดคอร์สในวันนี้ขึ้นมา